ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ร่วมฟัง podcast ครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะมีวันที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เพื่อเริ่มต้นพร้อมกับความรู้สึกรู้คุณในทุกๆวัน เริ่มต้นใหม่ทุกวัน เมื่อเรายังเป็นเด็กชีวิตดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและผจญภัยทุกวัน แต่เมื่อโตขึ้น บางครั้งสิ่งเหล่านี้กลับหายไปลงจากชีวิตเราช้าๆ นับวันทำให้เราต้องเริ่มต้นทุกวันด้วยสติปัญญาและความตั้งใจที่ใหม่เสมอ เชื่อมต่อกับความสนุกและความเป็นจริงของชีวิต ความลับที่สำนึกรู้คุณ นับว่ามีความลับที่ซ่อนอยู่นานหลายศตวรรษในเพียงหนึ่งวลี คือการสำนึกรู้คุณ การที่เราสามารถรู้จักตัวเราเองได้ลึกซึ้ง จะช่วยให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น ลองนึกถึงความสำคัญของการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราและต่อคนรอบตัว ความสำเร็จและความสำเร็จ การสำนึกรู้คุณไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ แต่ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความสำเร็จทุกด้านในชีวิต การตั้งเป้าหมายและวางแผนต่อไปเพื่อความสำเร็จนั้นหากไม่รู้คุณเอง มีโอกาสที่จะไม่ทันทีทันใด กฎแห่งจักรวาล ความรู้สึกรู้คุณมีพลังที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา กฎแห่งจักรวาลทำให้สิ่งที่เราค้นพบมีค่ามากขึ้น ตั้งความตั้งใจและคิดบวกเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ มาหาเรา การขอบคุณ การขอบคุณไม่เพียงแค่เป็นการบอกบุญ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามีความรู้สึกดีและเชื่อมั่นในชีวิต ลองนึกถึงเหตุผลที่คุณต้องการขอบคุณและความกระตือรือร้นที่คุณต้องการแบ่งปัน สิ่งที่ปฏิบัติหากต้องการสิ่งใด เราต้องมีความกตัญญูที่จะทำสิ่งนั้น การมีพฤติกรรมที่สำนึกรู้คุณจะเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติ ลองวางแผนการกระทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ สิ่งดีๆ ในชีวิต การเน้นในสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตช่วยเรามองเห็นว่ามีความสุขและความสมบูรณ์มากมาย พิจารณาถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบวกๆที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ การสำนึกรู้คุณและความสัมพันธ์ การสำนึกรู้คุณช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นกลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเรา มีความเข้าใจและผูกพันกับคนรอบตัวมากขึ้น เปิดให้กับการพูดคุยและแลกเปลี่ยนที่มีความหมาย ความรู้สึกรู้คุณในการได้รับมากมาย การรับสิ่งใดมีการสำนึกรู้คุณมากมาย การมีความตั้งใจในการรับเป็นส่วนสำคัญของการสร้างชีวิตที่มีความสุข พิจารณาถึงทั้งมิตรภาพ ความรัก และความสุขทั่วไป การสำนึกรู้คุณและความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมีต่อการสำนึกรู้คุณมีความสำคัญมาก ชีวิตจะเปลี่ยนไปตามความรู้สึกของเรา พิจารณาถึงการปรับตัวตนในสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลง การคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด การคิดถึงสิ่งดีที่สุดที่เกิดขึ้นช่วยเรารักษาทางในการมองเห็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิต สร้างเสริมทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น และมีบทเรียนที่มีประโยชน์ การมองหาสิ่งที่ดี เมื่อมองหาสิ่งที่ดี เราจะพบเจอมันมากมายในทุกมุมของชีวิตเรา การมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์จะทำให้ชีวิตเป็นสีสันมากขึ้น ความสัมพันธ์และประสบการณ์ร่วมกัน การสำนึกรู้คุณช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และประสบการณ์ร่วมกันช่วยเพิ่มความสุขในชีวิต ลองนึกถึงทุกครั้งที่คุณมีประสบการณ์ที่ดีกับคนรอบตัว การสำนึกรู้คุณและความเมตตา การสำนึกรู้คุณช่วยให้เรามีความเข้าใจ ความอดทน และความเมตตามากขึ้นในการตอบสนองต่อสถานการณ์ การฝึกฝนความเข้าใจและความเมตตาที่คุณมีต่อตนเอง และคนรอบตัวจะทำให้คุณเป็นบุคคลที่น่ารัก และเข้ากันได้มากขึ้น พิจารณาถึงความเป็นตัวเอง การสำนึกรู้คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ทำให้เราพบเจอกับความเป็นตัวเองที่แท้จริง การยอมรับคุณค่าของตนเอง และการที่จะเป็นตัวเองที่แท้จริงเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมฟัง ตลอดทางเราก็จะพาทุกท่านไปสู่ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณในทุกๆวัน เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ